ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน สวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นบนสูตรที่1นะครับ เรามาทบทวนกันสักหน่อยนะครับ สูตรนี้ก็ ตั้งแต่ใช้มาก็เข้ามา 2-3 งวดแล้วนะครับ3 งวดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีทำวิธีหานะครับ วิธีทำวิธีหาใช้ หลักแสนนะครับ2ครั้งบวกกันนะครับแล้วก็บวกหลักพัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยบน3ครั้งนะครับ ถ้า ใครชอบคำนวณก็ลองคิดตามได้นะครับ งวดนี้ก็จะได้5นะครับ5นะครับ5บวก5นะครับ บวกหลักพัน2ครั้งนะครับ0บวกหลักหน่วย3ครั้งนะครับ1 2 3นะครับ เท่ากับนะครับ5บวก5เป็น10นะครับ10บวก0ได้10เหมือนเดิมนะฮะบวก1ได้11บวก1ได้12บวกอีก1ได้13นะครับ ผลรวมได้13เด่นตัวแรกของเราก็คือเลข3นะครับเด่น4ตัวนะ เด่น4ตัวนะครับมา1ถึง2ตัวนะครับสูตรนี้ เด่นตัวที่2นะครับ บวกเพิ่มไปอีก1นะครับก็จะเป็นเลข4นะครับ เด่นตัวที่3นะครับบวก3นะครับ ก็4บวก3ได้7นะครับ เด่นตัวที่4นะครับ บวกเพิ่มไปอีก1นะครับ7บวก1ได้8นะครับ ก็จะได้เด่น3 4 7 8นะครับเด่นบนนะครับ ในงวดถัดไปนะฮะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก774นะครับ774นี่มาสูตร1นะ774ก็เข้าไปที่เลข4กับเลข7นะครับนี่มาครบเลยนะครับ3ตัวบนนะฮะเข้ามาหมดเลยนะฮะ4กับ7นะครับ ต่อไป งวดต่อมานะครับงวดต่อมาก็เหมือนเดิมนะฮะสูตรใช้เหมือนเดิมนะครับ แสนบวกแสนนะฮะบวกพันบวกพันแล้วก็บวกหน่วยบนอีก3ครั้งนะครับสูตรงวดต่อมางวดนี้ได้4นะฮะ4บวก4บวก1 2ครั้งนะฮะ บวก4อีก3ครั้งนะครับ เท่ากับนะฮะ4 2ได้8 8บวก1 9บวกอีก1เป็น10เป็น14นะครับ14บวก4เป็น18 18บวกอีก4เป็น22นะครับ เด่นตัวแรกของเราคือเลข2นะฮะ เด่นตัวที่2บวก1ได้3เด่นตัวที่3 3บวก3ได้6นะครับ เด่นตัวที่4 6บวก1ได้7นะครับนี่ฮะ2 3 6 7นะครับเด่นบนในงวดถัดไปนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออก2 2 7นะครับ2 2 7เข้าไปที่เลข2กับเลข7นะครับงวดนี้มา2ตัวมาครบนะครับ3ตัวบนเลยนะฮะ2 2 7นะครับเรามาดูงวดต่อไปกันนะครับเหมือนเดิมฮะ แสนบวกแสนสูตรงวดนี้ได้5นะครับบวก5แล้วก็บวก9 2ครั้งนะฮะ บวกหน่วยบน7 3ครั้ง7 7 7นะครับ5บวก5ได้10นะครับ เดี๋ยวกันนะตัวช่วยไปไหนเอ่ย นี่ตัวช่วยมาแล้วนะครับอุ้ยกลับ มองไม่เห็นนะฮะไม่เป็นไร รู้สึกว่าจะไปเก็บมาจากกล่องไหนสักที่เนี่ยเพิ่งมองเพิ่งหาเจอนะครับเครื่องคิดเลข5บวก5นะครับมา5บวก5ได้10 10บวก9ได้19นะครับ19บวก9 ได้28นะฮะ28บวก7ได้35 35บวก7ได้42นะครับ42 42บวก7ได้49นะครับ49นะฮะดูนะฮะ10 19 28 35 42 49นะครับโอเคนะครับถูกต้องนะ49เด่นตัวแรกของเราคือเลข9นะครับ เด่นตัวที่2 9บวก1ได้10เพราะเฉพาะหลักหน่วยคือเลข0นะครับเด่นตัวที่3 0บวก3ได้3นะ เด่นตัวที่4 3บวก1ได้4นะครับ ก็ได้ไปที่ผลรางวัลงวดต่อมาออก403นะครับ งวดนี้มาครบเลยนะครับ0 3และก็4นะครับ3ตัวครบอีกแล้วนะครับทุกท่าน3งวดติดเลยนะฮะ มาดูงวดต่อไปกันฮะมันจะมากี่ตัวนะครับ งวดต่อมาได้7นะครับบวก7บวก1 2ครั้งบวก1นะฮะบวก3 3ครั้งนะครับ เท่ากับนะฮะ7 2ได้14 14บวก1 15 15บวก1ได้16 16บวก3เป็น19นะครับ19บวก3เป็น22 22บวก3ได้25นะครับถูกนะฮะได้25นะ เด่นตัวแรกของเราชนะก็คือเลข5นะครับ5บวก1ได้6นะฮะ6บวก3ได้9นะครับเด่นตัวที่3 9บวก1ได้10หรือ0นะครับเด่นตัวที่4นะครับ เด่น5 6 9 0นะครับงวดต่อมาออก938นะครับ938เข้าไปที่เลข9นะครับงวดนี้มาตัวเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านบางงวดก็มาครบบางงวดก็มาตัวเดียวนะครับ ก็ น่าสนอยู่นะครับสูตรนี้นะครับ มาดูงวดต่อไปกันฮะงวดต่อมาได้สูตรนะฮะสูตรได้8บวก8บวก5 2ครั้งบวก8อีก3ครั้งนะครับ เท่ากับ8ได้8 2ได้16 16บวก5ได้21นะครับ21บวก5ได้26นะฮะ26บวก8ได้34 34บวก8ได้42นะฮะ42บวก8ได้50นะครับ50ได้0นะครับเด่นตัวแรกของเราคือเลข0นะครับ0บวก1ได้1เด่นตัวที่2 1บวก3ได้4เด่นตัวที่3 4บวก1ได้5เด่นตัวที่4นะครับ เด่น4ตัวนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก446นะครับ446งวดนี้4ทำงานนะครับตัวเดียวมา2ตำแหน่งนะครับทุกท่านเด่นบนนะครับ ต่อไปสูตรได้5บวก5นะฮะบวก3บวก3 2ครั้งก็เป็นบวก6 3ครั้งนะครับ เท่ากับ5บวก5ได้10 10บวก3ได้13 13บวก3ได้16 16บวก6ได้22 22บวก6ได้28 28บวก6ได้34นะครับ34เด่นตัวแรกของเราคือเลข4นะครับ เด่นตัวที่2บวก1เป็น5 5บวก3เป็น8เด่นตัวที่3 8บวก1เป็น9เด่นตัวที่4ได้4 5 8 9ผลรางวัลงวดต่อมาออก095นะครับ095เข้าไปที่เลข5นะครับกับเลข9นะครับงวดนี้มา2ตัวนะครับมา2ตัว95นะครับ ต่อไป สูตรได้0บวก0บวก1 2ครั้ง บวก5 3ครั้งนะครับ1บวก1ได้0บวก0ได้0นะฮะมันบวกกับ1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก5ได้7นะครับ7บวก5ได้12 12บวก5ได้17นะครับ17นะ เด่นตัวแรกของเราคือเลข7นะครับเด่นตัวที่2บวกเพิ่ม1เป็น8เด่นตัวที่3บวกเพิ่ม3ได้11หรือ1นะครับ1บวก1ได้2ได้เด่น7 8 1 2ผลรางวัลงวดต่อมาออก5 6 7นะครับ เข้าไปที่เลข7นะครับพี่น้องงวดนี้นะครับนี่หลักหน่วยตัวเดียวนะครับเด่นนะฮะ ต่อมา งวดต่อมาได้8บวก8บวก1นะฮะบวก1นะครับ บวก7 3ครั้ง เท่ากับนะฮะ8บวก8ได้16 16บวก1 17 17บวก1เป็น18นะครับ18บวก7ได้25นะฮะ25บวก7ได้32 32บวก7ได้39นะครับ งวดนี้ เด่นตัวแรกของเราคือเลข9นะครับเด่นตัวที่2บวก1เป็น10เอาเลข0มาตั้งนะครับ0บวก3ได้3 3บวก1ได้4นะครับเด่น9 0 3 4นะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก9 6 7นะครับ9 6 7เข้าไปที่เลข9นะครับงวดนี้เลข9มานะฮะนี่ ตัวเดียวนะครับงวดต่อมาครับ5 6 5 1 6 9 6 7สูตรได้5บวก5นะครับบวก6 2ครั้ง บวก7 3ครั้งนะครับ ดูซิจะได้อะไร5บวก5ได้10 10บวก6ได้16 16บวก6ได้22 22บวก7ได้39นะครับ อ้าว22บวก7ได้29นะฮะทุกที29บวก7ได้36 36บวก7ได้43นะครับ43นะ ตามนี้นะครับ10 16 22 29 36 43โอเคนะครับถูกต้องได้3นะ เด่นตัวแรกเด่นตัวที่2ได้บวก1ได้4 4บวก3ได้7 7บวก1ได้8ได้3 4 7และ8นะครับเด่นบนในงวดถัดไปนะ งวดต่อมาผลรางวัลออก258นะครับ258อ้าววันนี้เข้าไปที่เลข8นะครับทุกท่านนี่ เลข8นะฮะ รู้สึกว่าจะเข้ามา1 2 3งวดแล้วนะครับเท่าที่ลงมานะครับสูตรนี้ เอามาดูงวดต่อไปกัน งวดต่อมาสูตรได้3บวก3 2ครั้งบวก7 2ครั้งนะฮะ บวก8 3ครั้ง ได้นะฮะ3 3ได้6 6 6บวก3เอ้ย6บวก7ได้13นะครับ13บวก7ได้20 20บวก8ได้28นะครับ28บวก8ได้36นะ36บวก8ได้44นะครับ44นะครับงวดนี้ เด่นตัวแรกของเราคือเลข4นะครับ เด่นตัวที่2บวก1ได้5นะฮะ เด่นตัวที่3นะครับ เด่นตัวที่3บวก3ได้8นะครับ8บวก1ได้9นะครับ เด่นตัวที่4นะครับ ได้4 5 8 9นะครับมารอดูกันนะครับวันที่16นะครับ เดือน7ปี63นะครับมารอผลกันนะครับ เด่นบนตัวไหนจะมานะครับ4 5 8 9ครับ โอเคนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ